กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่ที่เกม Defense Derby นะครับก็เป็นเกมแนว Tower Defense ครับแต่ว่าเราจะต้องเอาเงินที่เรามีอยู่เนี่ยคอยซื้อตัวละครนะครับและเป็นการแย่งกับผู้เล่นอีก3คนที่เหลือด้วยมันแย่งกันยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ เมื่อเราจบ wave นะครับมันจะมีตัวละครมาให้เราเลือกซื้อนะครับซึ่งเราสามารถที่จะ bid นะครับก็คือเหมือนการลงเงินไว้อะใครที่ลงเงินไปเยอะที่สุดก็จะได้รับตัวละครนั้นไปครับตอนนี้ผมมีเงินแค่10นะก็ตัวนี้ผมคิดว่าผมจะไม่เอาเพราะว่าคือเกมนี้มันจะมีเรื่องของระบบธาตุเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นมนุษย์ก็คือผมพยายามจะเลือกมนุษย์นะครับแล้วก็ที่เป็นโจมตีกายภาพสำหรับคนที่ bid ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะคือ bid ไม่ผ่านเนี่ยจะได้มาเป็นป้อมปืนแทนนะครับแล้วก็เอามาลากวางใส่ในตัวของป้อมของเราแค่นี้แหละนะเพราะนั้นการเล่นก็คือจะเป็นแบบนี้แล้วก็ดูว่าใครเนี่ยสามารถที่อยู่ได้นานที่สุดใครอยู่ไม่ได้เนี่ยโดน monster เข้าไปเลือดก็จะลดแบบนี้ครับพอเข้าใจหลักการเล่นยัง พอเริ่มรอบต่อไปเราก็ต้องมาคอย bid ซึ่งตัวนี้ผมไม่เอาเพราะว่ามันเป็นคนละธาตุกันไม่อยากได้นะครับก็ข้ามเลยก็ได้ครับข้ามเลย ดูคนอื่นเขา bid กัน ไอ้สองคนนี้เนี่ยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวท้ายเกมเดี๋ยวจะ bid ไม่ได้เพราะว่าตังน้อยไงตังเริ่มน้อยไปเรื่อยๆแล้วนะครับ อันนี้ผมได้ป้อมมาก็วางๆกระจายกระจายกันไว้หน่อยครับ ส่วนเรื่องของโบนัสนะครับก็ตามที่เห็นถ้าเกิดว่าเดินไม่ใช่เดินขอโทษวางเรียงกันนะครับถ้าเป็นเนี่ยธาตุเดียวกันเห็นไหมนี่คือเป็นมนุษย์นะเรียงกันอย่างเงี้ยครับก็ยังไงก็ได้ให้อยู่ติดๆกันไว้อะมันก็จะได้รับตัวของโบนัสเพิ่มเติมส่วนอันถัดมามันจะเป็นดาบไขว้ดาบไขว้นี่คือเป็นสายนั่นเองกายภาพหรือว่าเป็นเวทมนต์นะครับถ้าวางเรียงกันในแนวตั้งแนวนอนแนวทะแยงอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ได้รับโบนัสเพิ่มเติมด้วย อันนี้ก็แข่งๆกันไปคนนี้ตังเขาเยอะสุดครับเดี๋ยวเวลามีตัวดีๆมานะเดี๋ยวคนนี้มันจะได้ จะว่าไปไอตัวป้อมเนี่ยเราสามารถลากใส่กันได้นะมันจะเป็นการเพิ่มเลเวลของป้อมครับโอ้ยนี่บอสมาแล้วเหรอ ลองดูครับว่าจะไหวไหม ไหวอยู่นะไหวอยู่เนาะ โอเคไหวอยู่ครับเลือดผมลดไปหน่อยหนึ่งครับเลือดตัวละครผมน่ะ50ตัวอื่นเขา30กันคือตรงกลางคือจะเป็นฮีโร่ไงก็คือมันจะมีฮีโร่หลายตัวความสามารถไม่เหมือนกัน ในสองคนนี้ใกล้เจ๊งละ ต่อไปครับผมอันนี้เป็นมนุษย์อันนี้ผมต้องเอา ปกติเขา offer ที่12นะครับนี่คือค่าเฉลี่ยในการ offer ตัวนี้นะผมก็เอาเหมือนกัน12แล้วกันอ่ะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมัน ได้ไหม8 9 11ได้ครับผม <laughs> ได้ครับได้ครับ เรียบร้อยคราวนี้ผมก็จะเอาให้มันเรียงกันนะก็แนวนี้แล้วกันเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่มารวมกันก่อนครับให้กลายเป็นเวล2ก่อน โอเคนะเรียงกันนะครับอันนี้ก็จะทำให้พลังโจมตีมากขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้ไว้ตรงนี้จะดีไหมเนี่ยอาณาเขตมันแปลกๆอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้หลุดไหมไม่หลุดนะไม่หลุดโอเคที่เหลือผมจะเอาแต่มนุษย์กายภาพครับ ต่อไปยังไง ต่อไปเป็นกายภาพแต่ว่าธาตุอื่นไม่เอาครับ offer ไปเลยไม่เอา คนนี้ดูดิเหลือเงินกันเยอะหมดเลยครับผมมาเหลือน้อยสุดเลยเหลือ12คนนี้มัน bid 13เลยนะโอ้ ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ก็ไว้ตรงไหนเดียวไว้ตรงนี้แล้วกัน จะเต็ม9ช่องแล้วเนี่ย หมูป่ายังเร็วเลยไม่เป็นไรครับเรามีโบนัสเยอะ ยิงไปยิงไป ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยหลุดเปล่าหูเกือบหลุดเกือบหลุด อีก2คนเกือบจะเลือดหมดแล้วนะครับอุ้ยคนนี้ผมอยากได้12เหมือนกันแล้วกัน12ไหมได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมันเพราะว่าไอ้คนนี้มีอำนาจสูงสุดเลย7 8โอเคผมได้ <laughs> ผมได้ แต่ตังค์ผมจะหมดแล้วนะ วันนี้เป็นกายภาพเหมือนกัน3ดาวครับผมวางไว้ตรงไหนเดี๋ยววะสลับตรงนี้แล้วกันอันนี้ไว้นี่ โอเคครับยืนชิดกันครับ เสียดายคนนี้เป็นนักเวทไงนักอุ้ยเวรกรรมมีความสามารถในการสลับสับเปลี่ยนด้วยโอ้โหเวรกรรม รีบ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 ย้ายตำแหน่งก่อนดิยังย้ายไม่ได้ครับต้องรอ turn หน้าครับ โอ้ย้ายไม่ได้ย้ายไม่ได้อันนี้ล่ะ ไม่เอาพอข้ามเลยไม่ลงเงิน ข้ามข้ามข้ามอันนี้จบเกมไป1คนแล้วนะคนนี้มีเงินเยอะด้วยนะแต่จบเกมก่อนครับกันไม่อยู่ โอ้คนนี้มันเอา22เลยครับ <laughs> คนนี้มันเอา22เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมต้องจัดวางตัวละครใหม่ ให้เรียงกัน โอเคนี่เรียงกันเรียบร้อยละ เนาะ ติดกันติดกัน ต้องหาคนใหม่นี่เบอร์1ใส่เข้าไปโอเคอัปเกรดป้อมไหมครับผม เหลือกันอยู่3คนนะฮะดูซิว่าจะยังไงฮะ ไหวอยู่ออกอันนี้ไหวอยู่ ไอ้นี่แตกแน่แตกแน่เรียบร้อยครับคราวนี้เหลือกัน2คน คราวนี้แหละคือใครมีเงินเยอะกว่าก็จะได้เปรียบไปอุ้ยนี่นักเวทมนุษย์ offer 13เดี๋ยวผมลงไปเลย13 12แล้วกันเพราะถ้าเกิดคนนี้มันจะเอามันลง15ยังไงมันก็ได้ไงถ้ามันจะเอานะ เอามันลง8เอาอย่างนี้ผมได้เดี๋ยว <laughs> อย่างนี้ผมได้ถ้าเกิดมันจะเอานะมันจะลง15มันจะลงให้มีเงินเยอะกับผมไงอันนี้ผมลงไปโอเคมีนักเวทครับ นักเวท เดี๋ยวก่อนเลนนี้แล้วกัน คนนี้ได้อยู่ครับผมเดี๋ยวเอานักเวทอีกคนหนึ่งมาอยู่ตรงนี้ทำอย่างกับจะได้นะมันสุ่มนะ มันสุ่มนะพวกเนี้ย ดูจากสภาพแล้ว DPS ของผมสูงกว่าครับดูคลิปของมันก็ได้ดู monster ของมันเห็นปะ มันมาได้ค่อนข้างไกลครับ โอเคโอเคได้เปรียบได้เปรียบ DPS ผมสูงกว่า ต่อไปผมคงไม่ได้แล้วล่ะไม่เอาด้วยไม่เอา ไอ้นี้มันคงเอาแหละ เท่าไหร่ <laughs> มันเอาอยู่แล้วล่ะมันลงเงินน้อยด้วยเพราะว่ามันรู้ไงผมไม่มีตังค์อ่ะมันก็ต้องอย่างเงี้ยอุ้ยเวรกรรมบอส เอาไงเดี๋ยววะเนี่ยผสมป้อม4ดาวไปเลยนะป้อม1ดาวขึ้นไป โอ้โห ผมว่าไม่ไหววะมันมีเลือดให้เก็บด้วยนะบอสอะมันจะเก็บเลือดเป็นพักๆอย่างนี้น่าจะไม่ไหวกันครับ ผมว่าทั้งคู่เลยไม่มีใครไหว ขาด DPS นิดเดียว นิดเดียวจริงๆถ้ามันไม่เติมเลือดอะผมเอาลงนะนี่มันเติมเลือดไง โดนไปดิตูมเลือดหายไปอย่างเยอะครับหายทั้งคู่ครับหายทั้งคู่ อุ้ย อันนี้ผมอยากได้ครับลงหมดหน้าตักเอา ครับตัวนี้ผมอยากได้ โอเคผมได้ครับ มันประมาทไป เพราะผมจะเอานักเวทเรียงกันไงจำได้ไหมนักเวทเรียงกัน มาครับ ป้อม3ดาวไปแทน1ดาวโอเค จริงๆผมควรจะดูอาณาเขตการโจมตีของแต่ละตัวละครด้วยอะ บางตัวเนี่ยมันเป็นแค่1ดาวไงถึงจะเป็นฮีโร่ก็ตามมันแต่แค่ดาวเดียวอะ เรียบร้อยครับผมได้อยู่ครับผมได้เปรียบ ต่อไปยังไงโอ้อยากได้เหมือนกัน หมดหน้าตัก <laughs> มีแค่เอาหมดหน้าตักดูดิใครได้เอ้ยผมได้ <laughs> ผมได้มันมีเงินเยอะแยะมัน ทำไมมันไม่ข่มผมวะ มันไม่ข่มผมเฉยเลย ป้อม3ดาวลงมาดิ อันนี้ขึ้นไป ย้ายตำแหน่งกันอุ้ยผมจะย้ายไม่ทัน นี่อาณาเขตเท่าไหร่เอาตัวนี้อาณาเขตไกลไม่เป็นไร ถ้าเกิดเราจัดการศัตรูได้เร็วกว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเดี๋ยวศัตรูที่เหลือมันจะวิ่งเร็วขึ้นไง เพราะนั้นถ้า DPS เราสูงกว่าก็จะได้เปรียบ โอเค
I've got the magic touch.
นักเวท ผมลงเงินไปอีกดูดิผมจะขโมยมันให้หมดผมจะเอา ได้ป่ะดูดิ เอ้ย <laughs> มันอ่อนให้ผมไหมเนี่ยถามจริง มันอ่อนให้ผมใช่ไหมผมได้แต่ตัวแบบที่ผมต้องการมาหมดเลยเนี่ย โอเคตัวนี้มา
Ah.
4ดาวนี่ขึ้นไป โอเค อันนี้ผสมไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหมหรือว่าตัวนี้ผมว่า อาจจะไม่ work แล้วก็ได้มั้งตัวเนี้ยอุ้ยโอ้โหโดนสลับอีกแล้วครับ ต้องรีบต้องรีบ ชนะไหมชนะไหมมีติดสตัน ไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับ โอเคตัวนี้ไม่เอาให้มันไปตัวนี้ผมไม่เอา คือเขามีเงินเยอะกว่าผมอ่ะจริงๆเขาข่มผมได้ตลอดเลยนะเช่นผมอยากเอาเนี่ยเขาลงมา8เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยเขาลง8เนี่ยผมก็จบแล้วผมว่าเอาอะไรไม่ได้ เพราะเงินผมมีน้อยไง โอเคเอาไงต่อดีวะเนี่ย อันนี้นักเวทนักเวทนักเวทมานี่ อันนี้ก็โจมตีโจมตีโอเคมีนักเวทแหลมมาตัวหนึ่งว่ะ ต้องเอากายภาพมาเพิ่มตัวหนึ่ง ทิ้งไปดิทิ้งไป ทิ้งไปเลยก็ได้เนี่ยทิ้งให้หมดเลยนี่ทิ้งไป จะได้มีเงินไง เหมือนจะกันไม่อยู่แหละครับต่างคนต่างกันไม่อยู่แล้ว เริ่มมันเหลือ2เริ่มผม20
Winds are good today.
เอา ผมจะปิดเกมนี้ผมลงหมดหน้าตักเลย ไม่ได้มันตัดราคาผมเห็นป่ะมันเอา25นี่แหละผมอาจจะแพ้มันได้เพราะว่า DPS มันจะเริ่มสูงกว่าผม โอ้ยเอาไงดีวะขายไปได้ขาย เวทนัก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 เวท ลองดูเลยครับผม คิดไม่ตกเหมือนกันครับว่าใครจะอยู่ใครจะไป DPS ผมต่ำกว่าแล้วนะครับตอนนี้มีโอกาสแพ้สูงแล้วนะครับ เอ้ยหลุดเรียบร้อยชนะแล้ว ศัตรูมันกันไม่อยู่ครับ โอเคผมชนะไปครับก็นี่คือเป็นการเล่นนะฮะก็ตามที่เห็นครับเอาหลายๆแนวมาผสมกันได้อย่างน่าสนใจครับ สำหรับโหมดของการเล่นนะครับก็จะมีแค่2อย่าง Casual คือเล่นขำๆครับก็จะไม่ได้มีการคำนวณพวก ranking อะไรแล้วก็จะมี rank นะฮะก็คือเนี่ยเป็น rank ของเรานะครับแต่เดิมเนี่ยมันจะไม่ใช้คำว่า rank นะเราต้องเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับเมื่อถึงระดับที่กำหนดอ่ะมันจะกลายเป็น rank นั่นแหละก็คือลง rank เล่นกับผู้เล่นอื่นจริงๆนะครับ4คนเนาะทีนี้จะเห็นว่ามันจะมีตัวละครอื่นอยู่ด้วยใช่ไหมครับนี่คือเหมือนกับเป็นตัวที่ยืนอยู่ตรงกลางอ่ะเป็นหัวหน้าอะไรเงี้ยเนาะซึ่งเราสามารถซื้อได้ที่ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปปราสาทนะครับอย่างเช่นคนนี้ก็แล้วกันผมจะซื้อคนนี้ก็ใช้100เพชรเขียวก็เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้นะครับถ้าเกิดเราไม่เติมเงินนะมันก็จะได้จากการเล่นอยู่แล้วนะฮะทีนี้แต่ละตัวละครมันจะมีความสามารถด้วยอย่างเช่นคนนี้เป็นมนุษย์นะแล้วก็จะเน้นเรื่องของพลังโจมตีเวทพลังโจมตีเท่านี้และโจมตี splash ก็คือกระจายนั่นเองโดยหลายตัวความเร็วในการโจมตีระดับปานกลางนะครับแล้วมันก็จะมีความสามารถเสริมด้วยก็คือจะเพิ่ม Attack ให้กับพวกนักเวทด้วยกันเนี่ย 30% นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเลือกคนนี้มาเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยก็คือควรจะเล่นแต่นักเวทอะไรเงี้ยนะส่วนตัวละครที่ผมเล่นก่อนหน้านี้ก็คือ มันเริ่มต้นมาเนี่ยมันจะได้เลือด 40 ชาวบ้านเขามี 30 ใช่ไหมแต่คนนี้จะเป็น 40 นั่นเองนั้นก็แล้วแต่ความชอบก็แล้วกันเนาะก็จะมีหลากหลายสายครับ อย่างเช่นคนนี้ก็จะเป็นสายเผ่าสัตว์ป่าเห็นไหมสัตว์ป่ากายภาพอะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองดูแล้วกันครับ อยากจะเล่นสายไหนอะไรก็ลองดูเนี่ยมีเต็มเลยเห็นไหม ส่วนอื่นๆของเกมนี้ยังไม่เปิดในขณะนี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากมันยังเป็นการทดสอบอยู่นะครับ ที่เราจะสามารถทำได้เพิ่มเติมนอกจากนี้ก็คือนี่ครับด้านซ้ายบนก็คือจะเป็นเรื่องของการแก้ไขชื่อ แล้วก็ survey ตอบคำถามให้กับผู้พัฒนาทราบนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายด้านขวาบนเป็น setting ซึ่งมันก็มีแค่การปรับเสียงนะครับ แล้วก็การเปิดปิดโหมดประหยัดพลังงานเท่านั้นเอง ส่วนอีกอันหนึ่งเรื่องของภาษาครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษเกาหลีและก็จีน ผมคิดว่าในอนาคตน่าจะมีภาษาไทยนะ เพราะว่าไอคนที่มันวาดภาพไอตัวละครตัวเนี้ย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 ภาพเนี่ยมันเป็นแบบเดียวกันกับในเกมนั้นเลย แต่ผมก็ไม่มั่นใจนะเป็นผู้พัฒนาเดียวกันหรือเปล่า อาจจะเป็นศิลปินคนเดียวกันเฉยๆก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้พัฒนาเดียวกันอ่ะผมคิดว่าในอนาคตคงมีภาษาไทยแหละ แล้วถ้าเกิดเมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังกันอีกทีกันละกันเนาะ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ